สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ มีเกมมือถือมาใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เกมเพิ่งจะเปิดให้บริการวันนี้ตอนบ่าย 2 โมงเมื่อกี้นี่เองเลยนะครับผม โอเค ผมขอเอาคอมพิวเตอร์ในการ อัดคลิปก็แล้วกันนะครับ มันจะง่ายหน่อยเพราะว่าเครื่องผมมันร้อนไวนะครับ ผมก็เลยใช้คอมพิวเตอร์ในการอัดนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มาเลือกเซิร์ฟเวอร์กัน เซิร์ฟเวอร์นะครับที่มีความลื่นๆหน่อยนะครับ อันนี้เพิ่งเล่นล่าสุดไปนะ ขอเลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่หน่อยแล้วกัน ตรงไหนนะเซิร์ฟเวอร์ ตัวละครผู้บุกเบิกซีซั่น1อันนี้ผู้บุกเบิก อ๋อ นะซีซั่น1ผมขอไป1แล้วกันนะครับ เซิร์ฟ1เลยนะ สีเขียวอยู่นะครับ ยังไม่มีคนเข้ามาเลย ยังไม่หนาแน่นนะครับ โอเคนะครับ เซิร์ฟเวอร์1นะครับ กดเริ่มไปเลยนะครับ มานะครับ มาดูกันนะครับ บรรยากาศในเกมจะเป็นยังไงนะครับ นี่ โอ้ อันนี้เป็นแผนที่โลกเหรอ มีโซนเหรอ อ๋อ อันนี้แนะนำเป็นสีเขียว มีไม่ว่างแล้วก็เต็มนะครับ มีหมายถึงอะไรมี เราเลือกภูมิภาคเริ่มต้นเหรอ เฮ้ย เราอยู่เอเชียน่ะ ทำไมเขาถึงเลือกแอฟริกาใต้ให้เรานะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน โดยมากแล้ว ประกอบด้วยที่ราบสูงนู่นนี่นั่นนะครับ ภูมิภาคแต่ละอย่างมันจะแบบแตกต่างกันนะ เขาแนะนำเป็นแอฟริกาใต้นะ แต่ว่าผมขอเอาเป็นเอเชียก็แล้วกันนะครับกดยืนยันเอเชียไปนะครับ เลือกเอเชียภูมิภาคเริ่มต้นของคุณหรือไม่นะ กดยืนยันเลยนะ มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ดูดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ทุกช่องทางไว้ให้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมยังไม่โหลดทรัพยากรบางอย่างทรัพยากรจะถูกแสดงผลแทนนะครับ อ๋อ เนี่ยนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ การดาวน์โหลดทรัพยากรนะครับ ถ้ามัน เกมมันยังไม่ดาวน์โหลดอ่ะ มันจะจอมืดนะ ผมเคยลองแล้ว แต่อันนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่มืดนะ กดตรงไหนก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ทำการนะฮะ อพยพมาเพื่อจะยึดครองพื้นที่เพื่อจะสร้างแคมป์นะครับ นี่ เริ่มต้นเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ยึดครองซะนะครับ แตะตรงนี้เลยนะฮะ ที่ปรึกษาเราก็จะอธิบายให้เรา ฟังเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านเป็นภาษาไทยนะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ โอเค ไปที่พื้นที่ต่อไปนะครับ กดยึดครองเลยนะครับ นี่ครับ คือทหารของเรานะครับ ยึดเสร็จให้กลับบ้านอัตโนมัตินะครับ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็กดยึดเลยนะครับ ศึกนี้ใหญ่หลวงนัก นี่ครับ แล้วก็จะ ยึดครองนะครับ พื้นที่นะครับ แล้วก็ เดินทางกลับนะครับ นี่ ฐานที่มั่นคนเถื่อนนะ ตรงนู้นนะครับเอ้ย เขาจะมาจู่โจมเราหรือเปล่านะครับ นี่เขาจะมายึดครองพื้นที่ใกล้เรานะฮะ โอ้ต้องดูนะ โอ้ดูดิ เขายึดครองหลายพื้นที่เลยอ่ะ ยุคโบราณบทที่1นะครับทำลายด่านคนเถื่อนเลเวล2นะโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ รอคำสั่งอันนี้ทหารเรารอคำสั่งอยู่นะครับผู้แนะนำเราก็ บอกเราให้ทำการค้นหาฮีโร่ซะนะครับ นี่ครับเจอแล้วฮีโร่นะครับฮีโร่ ปลีกวิเวกนะ <laughs> ฮีโร่ปลีกวิเวกโอเคนะครับ มาแล้วนะครับนี่ทหารราบคนแรกของกองทัพเรานะครับ กดรับ quest ไปนะครับ ก็ ทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับไม่ยากเท่าไหร่ มีภาษาไทยให้ด้วยนะครับก็สบายๆนะ เอาละ หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อนะครับเพิ่มความเข้มแข็งให้กับ กองกำลังฮีโร่นะครับ แต่ไปที่เมืองนะครับแล้วก็ไปที่กองกำลังนะครับกองทัพของเรานะฮะ ทำการเลือกกองทัพขึ้นมาแล้วก็ ไปที่ตัวเลือกฮีโร่นะครับ กด เคลียร์ออก กดเคลียร์ฮีโร่เพื่อวาง ปึ๊บ อ้าวยังไงนี่ เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยววางนี่ยังไงนี่ กองทัพเราอยู่ตรงไหน อันนี้คือ เดี๋ยวเด้อฝั่งขวาคือฝั่งอะไรฝั่งซ้ายคือเดี๋ยว แตะเพื่อกลับ อันนี้คือกองทัพเหรอฝั่งเนี้ย C 4 C 2 4 C 2 3 C 2 3อะไรเดี๋ยวนะอันนี้แนะนำนะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเรียนรู้อีกทีนึงหน้าฝั่งกองทัพน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายแหละนะครับ เกณฑ์อัตโนมัติด้วยนะครับนี่มีเกณฑ์อัตโนมัตินะครับอ่ะเดี๋ยวเขาก็สอนนี่ไงเกณฑ์พลอัตโนมัตินะครับปุ๊บ แล้วก็กดบันทึกซะนะครับ เรียบร้อยกด X ออกไปนะครับโอเค ก็รับ quest ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับในการจัด วางกองทัพนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเป้าหมายบททำลายด่านเถื่อน คนเถื่อนเลเวล2นี่ครับด่านที่มาตั้งอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย ยึดครองเลยนะครับ เดินทางไปนะครับ มาดูที่กองทัพของเรานะฮะ นี่ไง ยึดครองเลยนะครับไป เดินทางมานะครับ ประมาณนี้เลยนะมันก็จะมีทรัพยากรให้เราฟาร์มนะครับเหล่านี้นะแร่ต่างๆนะครับ ก็คงจะมีการฝึกสอนในโอกาสต่อไปนะครับ เฮ้ย เราโดนไอ้นี่ว่ะ แจ้งเตือนนะครับคนเถื่อนกำลังบุกนะครับนี่ไง บุกมายึดครองพื้นที่ใกล้ๆเรานะครับ โอเค quest ล่ะ ทำลายคนเถื่อนเราได้ quest ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ไปที่รับสมัคร พรีเมียม5ครั้ง พรีเมียมคืออะไรรับสมัครอ่ะมาแล้ว รับสมัคร การรับสมัครพรีเมียมนะครับ มีฟรีอยู่นะครับ นี่ครับ มันมีการ์ดฟรีแล้วก็การ์ดทองในการสมัครนะครับ เราก็อาศัยของฟรีไปก่อนนะครับ นี่ ค้นหาฮีโร่มั้ง ส่วนตัวเนี้ยเรามีการ์ดพอดี 5 อัน กดเลย 5 อัน เกมมันบังคับให้ทำนะครับ นี่ แปลงแล้ว แปลงแล้ว แปลงอะไรวะ <laughs> นี่ฮะ มาแล้วครับ โอ้ เดินทางโดยรถไฟเหาะตีลังกามาเลยนะครับ ทหารราบนะครับ นี่ ผู้หญิงด้วยนะ โอ้ เอาเรื่องนะครับ ครบแล้ว 5 คนนะ โอเค กดกลับไปแล้วสมัครได้แล้ว ครบแล้วนะครับ เราได้ quest มาก็รับ quest นะครับ หลังจากนั้นก็ไปดูความแข็งแกร่งของฮีโร่เรานะ มาที่กองทัพนะครับ ที่กองทัพสิ อันนี้อะไร ทำการ ฝึกหรืออะไรเนี่ย หรือเปลี่ยนคนวะเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนการ์ดฮีโร่ครับ นี่ อ๋อ โอนเลเวลให้ได้ด้วย เอ๊ะ ทำไมต้องโอนด้วยอ่ะ เปิดใช้งานอยู่คนนี้ จะโอนให้คนนี้เหรอ เอาลองดูนะครับ เวล2จะเหลือเวล1จากเวล1จะเป็นเวล2เงี้ยนะฮะ เอาลองดูสิ ปึ๊บ
My court cares only for love.
นี่ครับ โอนเลเวลไปนะครับ อ๋อ สามารถโอนเลเวลฮีโร่ได้ด้วยนะ หลังจากนั้นก็กดออกไปนะครับ ก็รับ quest ไปนะครับ เรียบร้อยนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น quest เหมือนกันนะครับ ก็ได้รางวัลมานะครับ เรียบร้อยนะครับ อ๋อ ต่อมาที่ปรึกษาเราบอกว่าคนเถื่อนแข็งแกร่งกว่า อันนี้แปะติดที่ว่างเพื่อที่จะเปิดผังเทคโนโลยี อันนี้เป็นการ พัฒนา การเกษตร การเพาะปลูกนะครับ มา
Where tillage begins, other eyes follow.
กด X ออกไปนะครับ
The farmer's people are the founders of human civilization.
หลังจากนั้น ก็เป็นการ ผลผลิตกสิกรรม นะวิจัยนะครับ การวิจัยผลผลิต เพื่อที่จะเอามาใช้ ในการพัฒนาทรัพยากรบุคคล นะครับ ไปที่เมืองหลวงแล้วก็ศูนย์กลางเมืองนะครับ อันนี้ ถ้ามีเวลาก็อ่านดูนะครับ จะได้เข้าใจ ส่วนผมไปไวหน่อยนะครับ quest ก็โอเคนะครับ สร้างทันทีนะครับ สร้างฟาร์มนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย เข้าไปสร้างฟาร์มในเมือง โอเคครับ ต่อมามาดูที่ ตัวนี้คือการผลิตยึดช่องได้โอเค มันคือทรัพยากรที่เรายึดมาได้ใช่ไหม มีจดหมายมานะครับ จดหมายในระบบ ผู้นำลงทะเบียนมากกว่า2ล้านคนแล้วทีมงาน นะครับอ๋อเขาจะแจกนะฮะ แจกสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ ครบ2ล้านคนแรกใช่ไหมนะฮะโอเคตัวนี้คืออะไรนะครับ อันนี้เป็นการรายงานการต่อสู้นะครับ ที่เราออกไปต่อสู้มา2ครั้งนะครับ ชนะมา ได้อะไรมายังไงนะครับนี่เห็นไหมโอเค อ่านทั้งหมดซะนะครับ ก็จะหายไป ส่วนตัวนี้เป็นการดาวน์โหลดทรัพยากรนะครับ ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเกมสมบูรณ์นะ ส่วนตัวนี้เรานะครับ มีสีแดงมาการตั้งค่านะครับ อนุญาตให้คำขอแสดงความแสดง เปิดใช้งานซะนะครับนี่ โอเค ตามนี้เปิดไปก่อน quest นะครับ ก็สร้างฟาร์มเสร็จเรียบร้อยก็รับไปนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ quest ก็จะมีมาเยอะเลย เราจะทำตัวไหนก่อนก็ได้มั้งนะ ในตารางของเรานี้นะครับ อย่างนี้ทำลายด่านคนเถื่อนเลเวล3เนี่ยผลิตวัตถุอะไรนี้เราเอาตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ย เราก็ทำการยึดครองเลยนะครับ มีแก้ทางด้วยเหรอ แก้ทางคืออะไรวะเนี่ย อันนี้ยึด แก้ทางคืออะไรวะนะเมื่อกี้ โอเคครับ ไปเรื่อยๆฮะ ผลิต เราผลิตพร้อมกันได้เลยไหม ระหว่าง ตัว ทหารกำลังเดินทางไปนะ ได้นะครับ เนี่ย เราก็สามารถทำ quest อื่นๆที่ไม่ได้ใช้ ทรัพยากรบุคคลนะครับ แล้วก็ทำไปเลยนะครับ นี่ยึดช่องเป้าหมายทำลายด่านคนเถื่อน พวกนี้อาจจะใช้ทหารนะครับ ทหารยังไม่กลับแล้วก็ต้องรอประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้อะไร ปึ๊บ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  UI ต่างๆ โอเคครับ เรียบร้อยชนะมานะครับ รับเลยนะครับ ทำลายด่านคนเถื่อนเลเวล3อะไรพวกนี้นะ รายงานการจู่โจมโจมตีนะครับ มา เราดู อะไรได้บ้างวะเนี่ยฮีโร่โอเค ฮีโร่ก็จะมี ดาวด้วยนะ4ดาว5ดาวพวกนี้นะครับ นี่สามารถอัพได้ การ์ด skill มี skill ด้วยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีนะ ยังไม่เปิดนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเข้าไปดูเมือง ดูการต่อสู้อะไรได้หรือเปล่านะครับ เขารอคำสั่งเราอยู่นะ เราทำ quest ไปก่อนแล้วกันนะ ทำการยึดครอง เลเวล3ดูนะครับ แก้ทาง แก้ทางแปลว่าอะไรวะ กดดูนะฮะ วางกำลัง อัปเดตโอเคไปละ ดูซิว่าจะไหวไหมนะครับ น่าจะมีระบบกงระบบกิลขึ้นมาผมว่านะ มีสงครามกิลมีอะไรพวกนี้นะตามรูปแบบเกมแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะมีแหละนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดมาขยายคะแนนของคุณโอเคครับ เรียบร้อยนะก็ประมาณนี้เลยนะครับสร้างเหมืองหินนะครับแล้วก็กดไปในเมืองก็สร้างเหมืองหินกันเลยนะครับ นี่เป็นการมันจะเป็นตารางไปนะ ตารางการพัฒนานะครับ สร้างทันทีนะครับนี่ รับทรัพยากรเลยนะครับ สร้างเหมืองเหล็กต่อเลยนะไป ลุยเลยนะครับ ไปไวๆนะครับเผื่อจะมี เผื่อจะมีอะไรนะ มี เมนูอื่นๆนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้เขาให้ทำอัปเดตฮีโร่เป็นเลเวล5นะครับ ก็ยึดครองก่อน วางกำลังยึดครองเลยอัปเดตกองกำลังเรียบร้อยเป็นเลเวล5ใช่ไหมยังไม่ได้อัพนะ เดินทัพก่อนนะครับยึดก่อนยึดก่อน นี่เริ่มมีไอ้นี่แล้วนะ เริ่มมีตัวแม่ทัพฝั่งตรงข้ามแล้วนะนี่ฟันนะครับเรียบร้อยครับชนะไปนะครับ อะไรนะสถานยึดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อ๋อ กำลังยึดอยู่เหรออ๋อยังไม่เสร็จโอเค โอเคเสร็จละยึดเรียบร้อยนะครับ เดินทางกลับนะครับ รับซะนะฮะเรียบร้อยนะ พิชิตช่อง ยึดช่องเวล3ได้3ครั้งอ่ะอีกอันหนึ่งไปช่อง3นี้ใช่ไหม เดินทับเลย เดินทับเดินทับ ตัวนี้มีอะไรมาอีก
Give me a lever long enough and a fulcrum on which to place it, and I shall move the world.
รับของรางวัลนะ ครับ ผู้บุกเบิกผู้เล่นโอ
Our soldiers are the walls of Greece.
เคครับ season event พิเศษนี่เนี่ยเริ่มมี
The points of their spears are its territory.
อะไรโผล่มาแล้วนะครับ อ่ะเราเดินทัพไปยังอ่ะ ยึดเลยยึดเลยนะครับถ้าเดินไปก็ยึดเลยนะครับ วางกำลังเลยนะครับ10 วินาทีในการเดินทาง ยึดช่องที่3ซะนะครับ นี่ครับ
I am by your side.
ชนะนะครับ แล้วก็รอเวลานะครับ 16 วินาทีในการยึดครองนะครับ รอก่อนนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ สำเร็จนะฮะ รับทรัพยากรซะนะครับ นี่ ทำลายด่านคนเถื่อนเลเวล 4 นะก็จะมีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สมาพันธ์นะ มีเริ่มมาแล้วเห็นไหม มันจะเริ่มมีไอ้นี่มาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย สมาพันธ์ก็ พวก คล้ายๆกิวผมว่านะ เนี่ย สมาพันธ์สร้างสมาพันธ์นะเข้าร่วมสมาพันธ์ได้เห็นไหมครับ นี่มีคนเริ่มสร้างแล้วนะ เกมเพิ่งเปิดเมื่อกี้เองนะครับ มีคนสร้างแล้วเห็นไหม นะครับ อันนี้ก็ คืออะไรเนี่ย quest อะไรเข้าร่วมสมาพันธ์โอเคนะ อัปเดตฟาร์ม อัปเดตนู่นนั่นนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เมนูอื่นๆอาจจะตามมาอีกเยอะเลยนะครับ สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ น่าจะมีอะไร ให้เราเล่นอีกเยอะอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ถ้าจะเล่นต่อก็จะนานเกินไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ เจอเกมดีๆ เกมใหม่ๆก็จะมาแนะนำแบบนี้อีกนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม